สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างหน้าด้วย Atomy Foam Cleanser กันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ล้างหน้าแบบธรรมดา เราจะมีตัวช่วยค่ะ เป็นนี่ตัวปั๊มฟองนะคะ เริ่มโดยการใส่น้ำลงไปเล็กน้อยประมาณนี้ก็พอแล้วหน้าเดียว เสร็จแล้ว เราก็จะบีบโฟมลงไปค่ะ เราก็จะปั๊ม ฟองก็จะขึ้นมานะคะ จะมีทั้งฟองใหญ่ฟองละเอียดอยู่ด้วยกันเลย ซึ่งที่ปั๊มฟองเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไดโซประมาณหกสิบบาท ปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ ได้เต็มที่แล้วนี่เราก็จะได้ฟองเนื้อนุ่มๆแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะเอามาพอกหน้าค่ะ พอกไปเลย ฟองโฟมก็จะหนานุ่มมากเลยค่ะ เข้าตาฟองเยอะพอกไว้ประมาณสามนาทีแล้วค่ะพอกแล้วเราก็จะล้างออกนะคะเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีใช้ Atomy Foam Cleanser นะคะ ล้างหน้าให้สะอาด ล้างด้วย Atomy Foam Cleanser ค่ะ